นี่ครับน้องฟิวติดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว เออพวกหมานายกองล่ะ ปลาว่ากุ้ง นายกองไหมปะ น้องฟิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เร็วนะครับมา <laughs> น้องฟิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ น้องฟิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โหสนุกเลยนะครับคืนนี้เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องแคบเรื่อยๆ นี่นะครับ เรามาดูนะครับก็ได้กุ้งแม่น้ำกันครับที่สะพานใหญ่เจยนะครับ นี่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 ครับก็ได้กุ้งแม่น้ำนะครับนี่ เนี่ยได้ปีนี้
เนี่ยกุ้งครับ
เนี่ยกุ้งหน้านะ
ครับ
อ่าโอเคโอเคนี่ กุ้งแม่น้ำครับกุ้งแม่น้ำ ครับก็เดี๋ยวมาลุ้นสะพานนี้กันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมเขา จากที่ดูแล้วกัดเบ็ดก็ ประมาณสามสิบกันไหนเลยนะครับตอนนี้ ตั้งช่องกว้างนะครับ <laughs> เต็มสะพานนะครับวันนี้น้ำช่วยด้วย ครับวันนี้มาลุ้นนะครับวันนี้ผมพาทีมงานมานะครับมาน้อง มาน้องเจฟแล้วก็น้องฟิวนะครับ มาดูนะครับวันนี้จะได้ตัวไหมนะครับวันนี้ก็มาเป็นมือกลองให้น้องกันนะครับ โอ้กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งแม่น้ำ นี่ใส่เล็กใส่เล็กครับใส่เล็ก <laughs>
โอ้โหไม่ได้จริงหมด
อืม
โอ้ยามเลยสายตึงนี้
ติดใจเบ็ดเคยมากันเลยก้องบัง
<laughs> มาอีกหนึ่งตัวนะครับกุ้ง
อ่า
ตอนนี้ปีก็ก็จัดไปหลายตัวแล้วนะครับ โอ้
โอ้จ้า
ครับมาดูนาเขาได้กุ้งไหมนะครับ โอ้เป็นกุ้งนะครับแต่ก็เป็นกุ้งไส้เล็กนะครับ นี่ <laughs> ไส้ไปกว่าใหญ่แต่ได้นะครับ เตี้ย เออนี่ครับนาก็ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ อ๋อผ่านผ่านครับเยี่ยได้ปีนี้
เดือนเดือน
เยี่ยใส่เดือนนะ นู่นเลยเลย ไม่ไหวยากวะ
มาโจ้ยได้แต่ เออ
รู้ไหม เรื่อยเรื่อยเรื่อย ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับกุ้งก็กินนะครับ เฮ้ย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 มาแล้วเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ยเฮ้ยดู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  <laughs> มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ คอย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  นี่ครับน้องฟิวได้ตัวเล็กมาแล้วนะครับเป็นกามเรื่อง อ่านะครับตอนนี้ลบลบฝนกันก่อนนะครับฝนมาแล้วนาก็ได้บีอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลย เดี๋ยวรับฝนกันก่อนนะครับ นี่ กุ้งนะครับกุ้งแม่น้ำอีกหนึ่งตัวนะครับ
กุ้งไข่ยังไม่ทันติดเชื้อทีนะ
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
เออ ครับน้องฟิวติดอีกหนึ่งตัวนะครับกุ้ง เรื่อยๆเรื่อยๆ เออขึ้นมาขึ้นมา เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ จวนนี่ มาอีกหนึ่งตัวนะครับกุ้งแม่น้ำ <laughs>
ปุ้ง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 
นี่ครับ น้าก็ได้กุ้งมาอีกหนึ่งตัวครับ
นึกว่าปลา เอ็นมากันเสือ
นี่
อ่ามาเวียนกันใต้กันนี่เรา
มาเลยครับนี่
เอาไม้พ้นก่อน
<laughs> นี่ครับกุ้งนะครับ นี่ อ่าโอเคครับผม
ผ่อนใจ
<laughs> วัดได้เลยนะนี่ครับ เออเรื่อยๆเลยครับน้องน้องกิ้วติดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องแคบเรื่อยๆ เป็นกุ้งแล้วนะครับ มีไส้นะน่าจะมีไส้นะครับตัวนี้
ตัวใหญ่นะ
เออลองบุ้นขึ้นมาเลย เดี๋ยว โอ้ข้ามเหลืองนะครับข้ามเหลือง โอ้ใส่ถ้วยนะครับนี่ โอ้โหขนาดขีดนะครับตัวนี้เลนเลนเลนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้อนของกล้วยก่อน นี่ ขนาดหนึ่งขีดได้นะครับเป็นกามเรื่องนะครับใส่ช่วยเลย อ่าผมใจเนี่ย อ่าตับหมูนะครับนี่ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ไม่เดียวปลาปลาปลาหน่อยเอามุนมุนมามุนมา ติดไหม
เรียบร้อย
เอ๊ะผมบอกเลยนี่ ครับตอนนี้น้องฟิวติดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ใจช่วยแล้วนะครับเป็นกามเรื่อง โอ้ไส้งามนะครับไส้งามนี่เป็นข้ามเหลืองนะครับ นี่ครับน้องฟิวได้มาไส้งามแล้วนะครับนี่ ตกกุ้งแม่น้ำนะครับจับเออเอาฟิวเจ็บมุดเลยบอกๆนะขึ้นมา เออกันเลยเรื่อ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 ยเออ เอาเรื่อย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 มุนมามุนมา อ่าน้องเจ็บน่าจะได้ตัวแล้วนะครับ ไม่รู้กุ้งว่าปลานะครับ
เดเดกำตายกัน
เด็กกลางทายกัน โอ้ยน่าจะโอ้กุ้งกุ้งกุ้งได้ด้วยมุนมาเร็วมุนมาตา
ทางหอนกินง่าย
เออนี่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่านะครับนี่ไปโกเลยนะครับกุ้ง น้องเจี๊ยบได้นะครับ กับน้องฟิวนะครับโอเคครับผมการใช้เยอะกันต่อ น้องเจี๊ยบได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ
ติดโดยไม่รู้ตัวเลย
เออติดเดินไปดูตัวโอเคโอเค นาก็ได้ติดติดกันเลยนะครับกุ้ง ติดติดกันเลยครับติดติดกันเลยโอ้น่าจะมีไส้นะครับตัวนี้
หยัดตรงกลางเลย
โอ้ ตัวที่ครับ น่าจะมีไส้นะครับ ติดติดขึ้นหมดเลยครับโอ้ใส่ช่วยนะครับใส่ช่วย อ่านะครับ ขอบคุณครับ กับน้องกิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นกุ้งแล้วนะครับ มุนขึ้นมาเลย โอ้โหใส่สวยนะครับ นี่ครับ กุ้งอีกหนึ่งตัวนะครับ ใส่อามาม นี่ครับน้าก็ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โหได้มาแล้วครับ นั่นครับนี่ นี่ครับโอเคครับผม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาครับน้องฟิวได้บีอีกหนึ่งตัวนะครับน่าจะไส้เล็กอยู่นะครับตัวนี้ วันนี้น้องฟิวตะมานนะครับ นี่ไซเล็กนะครับไซเล็ก นี่ ถือว่าป้านนะครับ ต้มมาม่านะครับก็จะได้อยู่นะครับ <laughs> ครับนี่ก็ตอนเวลากุ้งมันกินนะครับลักษณะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ มันจะไม่ตอดเหมือนปลานะครับมันจะไม่กินเหมือนปลานะมันจะปลากันเบ็ด นี่นี่นี่ น้องจิ๊บได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ไซเล็กนะครับก็ถือว่าตอกเก้งนะครับยังตอกเก้ง <laughs> ครับ น้องฟิวได้อีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำนะนะครับ ดูกันเบ็ดนะครับกันเบ็ดโค้งไปเลยครับ เป็นกันเบ็ดตกกุ้งโดยเฉพาะนะครับ นี่น้องฟิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ กุ้งแม่น้ำ นี่ครับน้าก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ กุ้งกุ้งกุ้งมาอีกหนึ่งตัว สุดยอดครับสุดยอด โอ้น้องเจี๊ยบได้มาแล้วนะครับ ว้า ปอเริ่มตกเป็นนะโอ้โหนี่ครับคำเหลืองนะครับคำเหลือง นี่น้องเจี๊ยบ โอเคนะครับเหลือง โอเคโอเคโอเค น้องฟิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โหสนุกเลยนะครับคืนนี้เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องแคบเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ ใส่สวยๆนะครับ ปานปานปาน นี่ครับน้องฟิวติดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนี่ มาใส่เล็กๆก็เปื่อยเลยนะครับ <laughs> แต่ก็ถือว่าได้ตัวนะครับนี่ โอเคครับ
กันนั่นอยู่
ครับ น้องฟิวได้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ๋อนะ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  กันนี้ครับ โอ้ติดเร็วเร็วเร็วมุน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 ไอ้ไอ้เจ็บไอ้เจ็บมานี่ก่อนเร็วเร็วเร็ว นะครับน้องฟิวไหนมันคือโอ้ตั้งตั้งเลยตั้งเลยเอากันนี้กันเร็วเร็ว มุนมุน อ่าติดติดกันเลยนะครับติดติดกันเลยโอ้โหมีใจมีใจมีใจ มีใจมีใจ เออมีไส้นะครับตัวนี้มีไส้นะครับมีมีเสียงรอกออกดังด้วยนะครับ มุนให้ดูมุนให้ดู ขึ้นไม่เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โหไส้คีดนะครับไส้คีดนะครับคำเรื่องนะครับตัวนี้ อืมอ่ามามามา นี่ครับก็ได้ปลองมาแล้วนะครับช่องคน <laughs> นี่ โอเคครับ อ่า น้องชีพได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ อืมโอเคโอเคโอเคเอา
กับนาก็ได้แล้วครับ
มาแล้วมาแล้วครับโอ้ใส่ถ้วยครับใส่ถ้วย นี่ นี่ครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ข้องหน้าก็นะครับ <laughs>
อ้าวมัน
เออพวกหมานายกองล่ะ ปลาปะกุ้ง นายกองไหมจ้ะ กางกอกตาเล่ไหมนะครับหรือว่ากุ้ง
เมนู
มาแล้วนะครับ กังกกตาเล <laughs> นี่กังกกตาเลนะครับ สำคัญนะครับพอน้ำน้ำยึดนิ่งมันก็ไม่กินแล้ว ครับ น้องกิ้วได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นกุ้งนะครับเป็นกุ้งไส้ก็ไม่ใหญ่แต่ใดนะครับ <coughs> นี่ได้ไปหนึ่งตัวนะครับกุ้ง โอ้โห น้องเชฟมาได้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่โอ้น้องเชฟนะครับกลางแรกนะครับรับรับตกกุ้งนะครับ
วินมั่วเลย
ก็ได้หลายตัวแล้วนะครับ ไอ้ไรที่วินมั่วได้ไหมเนี่ยตั้มตา
ไม่รู้กัน
ช่วยตัวเลยเอ้ย ตัวอย่างมากนะครับ โอเคครับ อ่า น้องชีพได้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้จะร้อยจะปั้นมั่วได้ไหม โอ้ร้อยจะปั้นมั่วไหมนะเอาขึ้นมาดีดิลุดตัวเดียว วันนี้ผมวางมือเลยนะครับไอ้น้องก็ตกกันตรงคน แข่งมาเป็นตากรองง่ายก็นะครับ <laughs>
รถ
ไม่ต้องพลอด มาเออเอาพลอดกัน เออตัวตามันขีบงัดปื้อเลย นี่ อ่าครับ นางก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นว่าใส่จากขนาดไหนครับ
เด็กเด็กเดี๋ยวเนี่ย
เออเนี่ยครับเนี่ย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 ใส่จากขนาดนี้นะ
ไปขนาดเนี้ย
โอ้น่าจะใส่ใหญ่อยู่นะครับ นี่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 โอ้โห คำเหลืองนะครับคำเหลือง ผ่านครับนะผ่าน เอ้
ไหม
ยด้วยด้วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแก๊บ มานะครับ
ด้วยเพจแล้วก็คันอ่อน
มาเลยไหมครับมาเลย <laughs> น้องฟิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้น้ำก็ลงแล้วนะครับ ก็ย้ายไม้มา อีกครั้งหนึ่งครับ
ตัวแรกใช่ไหม ตัวแรกไหม ใหญ่มากมันตัวแรกไหม
โอ้ปรากฏปลาน้ำจริง <laughs> โอ้ยปลาน้ำขาวนะครับคิดว่าคุ้ง น่าจะโอ้โหช่วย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  นี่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 ครับ นาก็ได้กุ้งนะครับ มาดูนะครับว่าไส้สวยไหม มีไส้ไหมมีไส้ไหมโอ้มีไส้ครับ โอ้ นี่ครับไส้น่าจะ
เมซ่า
แกคิดได้นะ
ครับผม
ได้นะโอเคครับ มาดูครับมาดูครับ เขาจะได้อีกหนึ่งตัวไหม โอ้ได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 ้ครับ เป็นกุ้งนะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ
ใช่ไหม
ลายดิน
มันรักกุ้งดาวเรา
<laughs> นี
เราแดงหมดเล่ยอะ
ได้ปลาน้ำนะครับ
ตัวเตี้ยยักษ์ยักษ์ของเขาติดไปแล้ว
ปลาปลา
กุ้งเลย
ปลา
นี่ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ
ยกกุ้งก็ติดไปแล้วระวังกันไว้แล้วก็เดินหนี
เป็นปลานะครับเป็นปลาน้ำนะครับ ครับนี่ใสสวยนะครับเก็บเรื่อยๆมุนมาเรื่อยๆปลาเรา โอ้น้องเชฟได้ปลามาอีกหนึ่งตัวนะครับ พอจวงน้ำลงนี่ปลาก็กินเลยนะครับ เร็ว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 เป็นปลาน้ำใจใหญ่นะครับ นี่ ปลาน้ำสวยๆนะครับนี่ พอน้ำลงกุ้งไม่ค่อยกินนะครับมักจะเป็นปลา แป๊บนึงครับ
กด
มาแล้วนะครับ
อะไร
นี่นี่นี่นะก็ได้กุ้งอีกหนึ่งตัวนะครับ
อ่า หน่วยตามมาแม่ ไปขึ้นวันเลยขึ้นวันเออ ขึ้นวัน ไปไหนนี่นะไป
ตัวเร็ว เร็ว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  ครับน้องฟิวได้มาอีกหนึ่งตัวนะไม่รู้ว่ากุ้งหรือปลา กุ้งหรือปลา กุ้ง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  มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มุนขึ้นมาเลยนะครับ นี่โอ้ใสสวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็อย่ากุ้งคำเรื่องนะครับ ปี ปีปีปีก็ก็ก็ได้ โอ้ครับนี่ครับ ก็น่ากว้างนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ก็ได้สามสี่ตัวแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับ อ่าตกกุ้งแม่น้ำนะครับสะพาน อ่า ครัวใหญ่เชยนะครับอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ ก็ตกมาช่วงตอนห้าโมงเย็นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตัวนะครับได้ทั้งหมดสิบแปดตัว กุ้งแม่น้ำนะครับ ก็ถือว่าป้านนะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งพอดีนะครับก็ได้เวลากลับบ้านนะครับเพราะว่าน้ำลง เฉียวเกินแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยที่ชายนะครับ อ่าเป็นตับซดนะครับเป็นตับหมูนะครับเป็นตับหมูสดคือ จะจ่ายดีเลยนะครับก็แนะนำ ว่าใจตีจะตกกุ้งก็ลองดูเหยื่อนี้ดูนะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะจ่ายหัวใจไก่นะครับหรือว่า กุ้งหน้านะครับนี่แหละครับผลงานวันนี้ดูครับนี่ ป้าแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย อืม วันนี้ก็เป็นฝีมือ ของ น้องฟิวนะครับแล้วก็ครับน้องเจฟนะครับวันนี้ผมก็มาเป็นตากลองง่ายนะครับ
โลกพัดกำเมืองคุณไปแล้ว
ก็มีปลาปลาน้ำนะครับ หรือว่าปลาหัวหมูนะครับก็ได้มาเซ่ตัวนะครับ นี่ครับปูนานนะครับ ของน้องน้องเชฟและก็น้องฟิวนะครับ วันนี้ผมก็มาเป็นตากลองให้นะครับ เตื้อหมดเลยเตื้อหมดเลย อืม ตกกุ้งนะครับแม่น้ำ อ่า สะพานครัวใหญ่เจยนะครับ หรือว่าเจอก็อยากสะพานได้วะ <laughs> อันนี้ นะครับนี่ครับปูนานทั้งหมดนะครับนี่จู นี่ครับปูนานทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตัวไส้ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าใดนะครับ ก็ใส่กันนะต้มยำนะครับ นี่ใส่เอามาเลย นี่ อ่ะครับคลิปนี้นะครับผม อ่าน้องฟิวและน้องเชฟก็ก็ ลากันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ผมก็ยังทำคลิปไปเรื่อยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตกเองนะครับก็ อ่าชวนน้องก็มาทำคลิปนะครับ จนว่าแฟนผมจะโกรธลุกนะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่เลยแล้วที่ไอ้เกี่ยวมันเดือนมันมี